ในกรณีนี้นะคะที่เป็นแบบว่าตะเข็บเข้าถ้ำ อันนี้เรียกตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ นี่ค่ะที่เป็นแบบนี้จะเป็นขอบด้านในของกางเกงยีนพวกกางเกงทหารอะไรพวกนี้นะคะกางเกงเดินป่าอะไรพวกนี้ ก็คือเป็นตะเข็บเข้าถ้ำแบบนี้ อันดับแรกเราต้องทำการ เลาะตะเข็บก่อน เราจะเปลี่ยนตะเข็บเป็นตะเข็บธรรมดาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะแก้ เป้าตรงนี้ขึ้นได้ ลูกค้าต้องการเอาเป้าขึ้นนะคะทำการ เลาะตะเข็บตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เลาะตะเข็บ เข้าถ้ำออกก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นตะเข็บธรรมดานะคะ หลังจากที่เรา ดึงเชือกตะเข็บออกตรงนี้นะคะ ดึงได้ออก เราควรที่จะเอาเข็มหมุดมากลัดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ กลัดไว้ลักษณะแบบนี้ ป้องกัน เวลาเรามาเย็บตะเข็บใหม่มันจะได้อยู่ที่เดิมนะคะ ฝีเย็บจะได้อยู่ที่เดิมเนี่ย กลัดไปด้วยแบบนี้เลยค่ะ ป้องกันตะเข็บมันบิ เนี่ยนะคะ เราก็ ดึงได้ไปแล้วเราก็เอาเข็มหมุดมากลัดไว้ ในกรณีกางเกงยีนก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ วงขาด้านในนะคะ ตะเข็บขาด้านในนะคะ เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ดึงได้แบบตะเข็บเข้าถ้ำออก แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการเย็บตะเข็บใหม่ค่ะ หลังจากนั้นเราทำการเย็บตะเข็บใหม่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ในกรณี ตัวนี้ลูกค้าต้องการที่จะเอาเป้าขึ้นนะคะ แต่การแก้กางเกงจุดที่ไม่สมควรแก้มากที่สุดก็คือเป้า แต่ตอนนี้ลูกค้ามันเป็นกางเกงเอวสูง ลูกค้าเอาไปใส่แล้ว คือมันหย่อนมาก เราสามารถเอาขึ้นได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ขีดใหม่เนี่ยค่ะ ขีดตามรอยนี้เลยค่ะ เพื่อเอาเป้าขึ้นได้นิดนึง แล้วเราก็เย็บตามรอยขีดใหม่ตรงเป้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเป้าเราก็ย้ำหน่อย แล้วก็โค้งมาตามนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าไปโพ้งริมนะคะ เก็บริม หลังจากที่เราเก็บริมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการทับคิ้วล้มตะเข็บ ตรงตะเข็บเป้าตรงนี้ที่มันหนาๆนะคะ เราใช้ค้อนทุบก่อนก็ได้ เพื่อง่ายต่อการเย็บค่ะ แล้วเราก็ทำการล้มตะเข็บ พอหมดเส้นหนึ่งแล้วเราก็ล้มอีกเส้นหนึ่ง ต่อเลยค่ะ เพราะตะเข็บเดิมมันเป็น2เส้นเราก็ ล้มตะเข็บ2เส้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ล้มมาฝั่งนี้ต่อเลย หลังจากที่เราทับคิ้วล้มตะเข็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพับขาเย็บเข้าที่เดิมค่ะ ปลายขานะคะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราตัดเศษได้เศษอะไรออกหมดก็จะได้แบบนี้ค่ะ กางเกงลูกค้าจะเป็นกางเกงเอวสูง อันนี้เอาเป้าขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการล้มตะเข็บก็ออกมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ปลายขาก็เย็บให้มันเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เอาเป้าขึ้นจากตะเข็บด้านในเลาะตะเข็บใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอื่นๆของช่อง P'KAE Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ